สำหรับตอนนี้นะครับยอดเงินบริจาคที่เข้ามาช่วยน้องซาซิมินะครับผมตอนนี้พอแล้วนะครับพอแล้วนะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่บริจาคมาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยบางคนเป็นพันเลยนะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับผมติดต่อคนที่ซื้อน้องซาซิมิไปได้นั่นเองนะครับแล้วผมขอดูน้องนะครับแต่ที่ทุกคนเห็นนะครับน้องผอมมากนะครับแล้วก็น้องก็โดนขังด้วยผมก็เลยเสนอ อยากจะซื้อน้องกลับนะครับผมแต่เขาตั้งราคาถือว่าสูงมากเลยนะครับผม สูงจริงๆนะฮะ 9,000 แต่ผมก็ได้โพสต์ขอความช่วยเหลือจาก FC ทุกท่านนะครับ แค่ประมาณ2ชั่วโมงนะครับผมตอนนี้ปิดรับ แล้วนะครับผมที่ยอดโอนเข้ามาเกิน 9,000 แล้วนะครับ ขอขอบคุณนะครับผม ตอนนี้ผมจะไปรับน้องแล้วนะครับ จะรับน้องมาหา เพื่อนๆนะครับผมแล้วก็แม่ข้าวปั้นจะได้ลูกกลับมาอีกแล้วลูก จะได้ซาซิมิกลับมาอีกแล้วขอบคุณ FC ทุกคนครับ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับ ที่โอนตังเข้ามาช่วยมิงั้นผมไม่มีปัญญาที่จะหาตังถึง 9,000 นะครับตอนนี้ผม ถือว่าผมบอกได้เลยว่าผมจนมากนะครับ เดี๋ยว ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมรวบรวมเงินครบแล้วผมจะไปรับน้องแล้วนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ที่ผมมาบอกนะครับผมก็คือ ปิดรับแล้วนะครับผมปิดรับแล้วนะครับ สำหรับการบริจาคเข้ามาช่วยน้องซาซิมินะครับปิดรับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับน้องซาซิมิกันนะครับผมเดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปนะครับ นอนเฉยเลยเราจะได้ลูกกลับมาแล้วลูก เดี๋ยวไปรับน้องซาซิมิกันเลยดีกว่านะครับ